สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้นะ ถ้าจะจำแนกแยกแยะแล้วเนี่ย มันก็มีแค่สามเท่านั้นแหละ สิ่งที่ชอบนะ สองสิ่งที่ไม่ชอบ สามสิ่งที่เฉยเฉย สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็ มักจะพยายามหนีห่าง อยู่ไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ยิ่งเป็นสิ่งที่เราเกลียดด้วยแล้วนี่นะ นะไม่อยากจะเจอเลย อะไรที่เราไม่ชอบอะไรที่เราเกลียดนี่เราจะระมัดระวังมาก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะระวังด้วยเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่เราเกลียดเท่านั้นนะไม่ใช่สิ่งที่เราไม่ชอบเท่านั้นนะ ไอ้สิ่งที่เราชอบเนี่ย เราก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะว่า ผู้คนจำนวนมากเนี่ย ชีวิตย่ำแย่ ก็เพราะไอ้สิ่งที่ตัวเองชอบนั่นแหละ ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย หลายคนเนี่ยชอบบุหรี่นะ ชอบเหล้านะชอบการพนันเนี่ย อันนี้มันก็ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยตกต่ำย่ำแย่ เจ็บป่วย หนี้สินมากมายล้มละลายครอบครัวแตกแยกก็เพราะไอ้สิ่งที่ชอบ นะชอบจนถอนตัวไม่ขึ้น ชาวบ้านหลายคนเนี่ยเป็นมะเร็ง นะในตับก็เพราะชอบกิน นะปลาดิบนะ กินปลาดิบนี่มันก็มีพยาธิใบไม้ในตับ ให้ไม่ชอบไม่กินนะชอบกินแต่พวกปลาดิบเนี่ยก็เลย อายุสั้นนะ แต่ตัวอย่างที่พูดมานี่เนี่ยนะมันเป็นของที่เราก็รู้นะว่ามันมีโทษชัดเจนอยู่แล้วนะเช่นเหล้าบุหรี่การพนัน พยาธิใบไม้ในตับ แต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าไม่มีพิษไม่มีภัยเนี่ย ดูดีๆมันก็อันตรายเหมือนกันนะ อาหารที่เรากินเนี่ย หลายอย่างเลยนะ มันก็ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร แต่คนก็ป่วยเช่นเป็นโรคเกาต์ นะเกาต์เพราะอะไรนะ เพราะชอบกินเครื่องในนะ หรือว่า เดี๋ยวนี้เป็นเบาหวานกันเยอะนะเพราะอะไรนะก็เพราะ ชอบกินของหวานเช่นน้ำตาล เป็นโรคหัวใจนะจนตายกันนะ มากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรนะก็เพราะชอบกินนะพวกไขมัน บางคนก็ชอบกินของทอด บางคน เป็นโรคหัวใจแล้ว ก็ยังอยากจะขอกิน ขาหมูเนี่ย คนสมัยก่อนเนี่ยตายเพราะสิ่งที่ไม่ชอบนะเช่นเชื้อโรค นะความอดอยากหิวโหย ไม่มีใครชอบนะแต่คนสมัยเนี่ยตายเพราะสิ่งที่ชอบกันทั้งนั้นแหละ ตายเพราะอะไรเพราะเป็นโรคอ้วน โรคหัวใจโรคเบาหวาน เดี๋ยวนี้เขาประมาณว่าคนทั้งโลกเนี่ยนะ หนึ่งในสามเนี่ยอ้วน สองในสามเนี่ยน้ำหนักเกิน หนึ่งในเจ็ด เป็นโรคเบาหวานหนึ่งในห้าตายเพราะโรคมะเร็ง อันนี้ก็เรียกว่าเพราะอะไรนะเพราะว่า ของชอบทั้งนั้นแหละน้ำตาลก็ดีไขมันก็ดีนะ หรือว่าแป้งเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็รู้กันแล้วนะว่าไขมันเนี่ยกินมากๆไม่ดี แต่ว่าหลายคนก็ยังเลิกไม่ได้ นะเพราะว่ามันเป็นของชอบไง อย่างตักอาหารเนี่ยนะเราก็จะตักนะพวกเนื้อนะ พวกที่มี ไขมันนะ อีกอย่างนึงคือพวกที่มันหวาน ตอนนี้เขามีงานวิจัยที่ ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยน้ำตาลที่จริงอาจจะน่ากลัวกว่าไขมันด้วยซ้ำคนเผ่าอินนุยนะภาคทางขั้วโลกเหนือ มาไซพวกนี้นะกินไขมันเยอะแต่ ไม่เคย ไม่เคยเป็นโรคอ้วนโรคหัวใจโรคความดัน แต่พอมาเริ่มกินอาหารสมัยใหม่มีน้ำตาลนี่โอ้ยเป็นกันเยอะ นะคนจีนสมัยก่อนนี่ จนกระทั่งเมื่อร้อยปีที่แล้วนี่คนที่เป็นโรคหัวใจ นะเบาหวานนี่ก็แทบไม่มี แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโรคเบาหวานนี่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว เพราะอะไรนะเพราะน้ำตาล น้ำตาลนี่เป็นของชอบนะใครๆก็ชอบ นะ แต่ว่าเพราะของชอบนี่แหละ เราก็เลยกินเยอะๆของชอบอย่างนึงคือการอยู่เฉยๆไม่ต้องออกกำลังกายนะ นะเดินขึ้นบันไดก็ไม่ชอบนะ ชอบนั่งลิฟต์ครับขึ้นลิฟต์นะ เดินไปปากซอยไม่ชอบนะก็นั่งรถเอาสบาย ไอ้เพราะของชอบนี่แหละก็ทำให้เป็นโรคหัวใจกันมากมายนะ เขาเรียกว่าเป็นโรคขี้เกียจนะ ให้มาพิจารณาดูดีๆนะทุกวันเนี่ยคนเราเนี่ยเจ็บป่วยเนี่ย นะชีวิตย่ำแย่นี่ก็เพราะของชอบทั้งนั้นนะ ของหวานนะ ไขมันน้ำตาล หรือว่า ของผัดของทอด นะ เครื่องในนะ บางคนก็ชอบเค็มนะอันนี้ก็ป่วยไปอีกแบบ จนไตวาย ไม่ใช่เฉพาะอาหารนะอาหารชอบที่ทำให้เราแย่นะ อย่างอื่นด้วยนะ หลายคนก็ชอบเงินนะเงินเนี่ยเป็นของที่ใครๆก็ชอบนะ แล้วเงินนี่แหละก็มันชักจูงให้คนเนี่ยทำผิดศีลกันมากมาย นะอย่างบอกบอกก็ ลักขโมยคอร์รัปชันหรือโกง แล้วอาจจะทำให้ผิดศีลข้ออื่นเช่นโกหกนะหรือว่าอาจจะถึงขั้น ไปทำร้ายฆ่าคน กามเนี่ยก็เป็นของชอบนะที่มันชักพาให้ผู้คนเนี่ย นะถลำเข้าไปในทางที่เป็นอบายมากมาย นะผู้ชายก็ชอบผู้หญิงนะก็เพราะอย่างนี้แหละความชอบนี่แหละที่ทำให้มันแย่ เกมออนไลน์นะก็เป็นของชอบของเด็กนะผู้ใหญ่ด้วยนะ ก็ชักจูงชักนำทำให้ ไม่เป็นอาเรียนหนังสือบางคนไม่เป็นอาทำงานด้วยซ้ำนะ ฉะนั้นถ้าดูดีๆแล้วเนี่ย ชีวิตคนสมัยนี้เนี่ยที่แย่เนี่ยนะ ไม่สามารถจะ มีความสุข ก็เพราะอำนาจของสิ่งที่ชอบนะให้สิ่งที่ไม่ชอบนี่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าเราระวังอยู่แล้ว ไอ้สิ่งที่ชอบต่างหากที่น่ากลัว นะ เพราะฉะนั้นต้องมีความระมัดระวังนะ อะไรก็ตามที่เราชอบเนี่ยเราก็ต้องอย่าเผลออย่าไผล สมัยนี้เนี่ยจิตใจอ่อนแอนะเจออะไรที่ชอบก็จึงดึงดูดเข้าหานะจนกระทั่ง หมดเนื้อหมดตัวเพราะมันบางคนก็ชอบช้อปปิ้ง นะชอบช้อปปิ้ง จนกระทั่งเป็นหนี้เป็นสินมากมายยิ่งสมัยนี้เนี่ย นะ มันมีความสะดวกอยู่แล้วนะมี credit card บัตรเครดิต ก็จ่ายไม่อั้นเอาเงินจากอนาคตมาจ่ายจนเป็นหนี้เป็นสิน นี่ก็เพราะของชอบนั่นแหละ ฉะนั้นสมัยนี้เนี่ยต้องมีสติมากเพราะของชอบมันมีเยอะแยะหาง่ายเข้าถึงง่ายไม่เหมือนสมัยก่อน นะมันมีแต่ของไม่ชอบทั้งนั้นนะ การมีสติสำคัญเนี่ยจะต้องมีความแล้วก็มีความยับยั้งชั่งใจก็คือขันติด้วยนะ มีแค่ปัญญาอย่างเดียวไม่พอรู้ว่ามันไม่ถูกไม่พอนะรู้ว่าบุหรี่ไม่ดีแต่ก็ยังติดบุหรี่รู้ว่าเหล้าไม่ดีก็ยังติด รู้ว่าน้ำตาลเนี่ยมันเป็นโทษต่อร่างกายก็ยังกินไอติมน้ำอัดลม นะ ติดเป็นกันมากไขมันไม่ดีก็รู้ว่าทำให้เป็นโรคหัวใจก็ยังเลิกไม่ได้ จะตายอยู่แล้วนะอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ยังขอกิน นะขาหมูขอกิน ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย อันนี้เพราะว่าเราตกเป็นทาสของสิ่งที่เราชอบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้องต้องระมัดระวังนะ อย่าอย่ามัวไปใส่ใจกับสิ่งที่ไม่ชอบนะแม้กระทั่งสิ่งที่ชอบนี่ก็ต้องระวัง นะ ต้องมีความยับยั้งชั่งใจบริโภคหรือเกี่ยวข้องแต่พอดีนะ อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะสำหรับนะเวลาเราจะกินอาหารเนี่ยก็ลองนะ พิจารณาตรงนี้ด้วย นะ เราก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพีติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราไปสัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ